โอ้
อุ้ย
โห TawanReview สวัสดีครับ วันนี้มาดูเครื่องบิน Beaver นะครับของพี่น้อยสนามบินเล็กบ้านครัว ลำน่ารักมากดูนะครับ อันนี้เจ้าของนะครับ เครื่องบินกี่ channel ครับพี่ลำนี้
ก็สี่แหละ
4 channel มี aileron
มีหมดเลยมีหมดเลยสีนั่น อี rudder อีเตอร์มีหมดทุกอย่าง
น่ารักมาก
gyro ด้วย
มี gyro ด้วย
ใช่ ไม่ต้องกลัวตก
โอ้
ไม่ต้องกลัวตก เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยนะ
อ๋อมันกันตรงนี้ให้เองใช่ไหมพี่
ใช่ใช่เอียงมันกันให้มันเนี่ยกระดกหน้าอัพ หงายขึ้นรถดาว
โอ้ไฮโซ
มา โถูกไหม
ไฮโซมาก
ไป
ไปดูกันครับ
จะล่วงก็จะขึ้น
ขึ้นสิ ว้าว
เฮ้ย หางไม่เอาอ่ะ แบตออนนะแบตออน เฮ้ยไม่ดาวมันดาวจังเว้ย อิวเตอร์มันเคยทำงาน
โอ้ยลำติดเดียว
เอ้ย
นั่น
ไปไหนอ่ะโอ้ยรอบ้ได้กันวะ
โอ ย
เฮ้ยเอาไปขึ้นเอาไปขึ้นเดี๋ยวขอเดี๋ยวลงก่อนครับเอาไปขึ้น
โอ้ยมีลุ้น
เอ้ ย สงสัยเอาไปขึ้นเลยเนี่ย
เรามาปรับกันพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทนเล่นไปก่อน ทนเล่นหรือเล่นทน
มันก็สโลว์ได้นะบินช้าๆได้นะ
เนี่ยเอาไม่ขึ้นเลยเนี่ย ขึ้นน้อยเดียว
จะขึ้นหลังคาเหรอ
แต่ต้อ งเร่งต้องเร่งต้องเร่งเร่งช่วย
มันปรับองศาได้เหมือนลำใหญ่ไหมครับพี่
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลย แต่มันมี gyro ช่วยกันเอง เนี่ยอันนี้อินเวอร์เตอร์ไม่ใช่ทำงานละ เอาไปขึ้นละเอาไปขึ้นละ เนี่ยปล่อยแล้วดาวเลยปล่อยแล้วดาวเลยปกติมันจะ นิ่งเลย
แต่มันก็เสถียรดีนะพี่นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ออส
บินไปบินมาเหลือตัวเท่านั้นอ่ะ
<laughs> เล็กลงเล็กลง พี่ออสระวัง โอ้ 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 โอ้ย
ไม่ใช่โอ้โหอิวเตอร์ไปทำงาน
ซ่อมซ่อมซ่อม ถ้ามันบินได้นักเลยพี่นะ
สวยดี โอเคจบข่าว
ต้องซ่อม
เอาหางมาเนี่ยหาง
หางพี่หางหลุด
ขาด
นี่ซ่อมเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวบินต่อโอ้เก่ง
ดูเอียงกันทะเลเนี่ย
เออสวยสวย
เดี๋ยวไปทำใหม่เดี๋ยวไปทำใหม่แต่ไม่เฉย เดี๋ยวชิ้นส่วนมันหาย
เครื่องบินลำนี้นะครับน่ารักมาก Beaver ลำเล็กนิดเดียวแต่ว่าบิน4 Channel เหมือนเครื่องบินลำใหญ่นะครับมีคุม aileron ซ้ายขวา Elevator Rudder แล้วก็ยังมีตัว gyro นะครับคุมเวลาที่มันเอียงซ้ายขวาเนี่ย หรือว่าก้มหน้าเงยหน้าก็จะปรับให้ตรงได้ ดูพี่เขาเล่นแล้วรู้สึกเพลิดเพลินจำเริญใจดีครับไปแล้วครับบินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ